มา มาฮอดร้านขนมถังแตกในตำนานแล้วครับ <laughs> นี่ออกออกทีวีด้วยครับนี่ ทีวี วันนี้ไปออก ช่องไร่อ้อยตาส่าน
อันนี้ยังขายวันละสองร้อยห้าสิบชิ้นเหมือนเดิมไหมคะ
ช่วงนี้มันเงียบหน่อยครับ โควิดมาครับ
อ๋อ
เงียบลงเยอะอยู่นะ
แต่ก่อนเป็นสองร้อยห้าสิบชิ้น
ประมาณวันละสามร้อยได้ครับเมื่อก่อน
อืม
นี้ เป็นวันๆแต่ผมก็ไม่ทำเผื่อว่า
กล้องช่องไร่อ้อยตาส่านบ่ค่อยดีแล้ว
มันไม่มี มันแย่ก็คือเอาแค่ให้มันพอ ถ้ากลับกันก็กินไป
ค่ะอันนี้เป็นแป้งหมักใช่ไหมคะ
คนมาเรื่อยๆครับ
ก็เป็นแป้งสดครับ
เพราะว่ากินแล้วมันไม่เหมือนแป้ง
ขอบคุณมากครับ
เส้นเส้นอะไรนะถนนเส้นเส้นอะไรนะ
เส้นใน เขาเรียกไงเขาทรายวังทองครับผม
อ๋อ
แต่สาวังทอง
นี่ออกออกทีวีแล้ว <laughs> ออกช่องไร่อ้อยตาส่านวันนี้ <laughs> ครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
ค่ะ